อ้าวแม่หนู ถึงแล้วถึงแล้วเกาะแก้วพิสดาร แม่หนูขนของมาเป็นกองจะเอาไปส่งที่ไหนแล้วเนี่ย
จะไปส่งถ้ำผีเสื้อจะลุง
ยังยังยัง
มิสทินมาแล้วค่ะ
จ๊ะเอ๋เอาแป้งหอมท็อปคันทรีที่เขาสั่งมาส่งใช่ไหม
เนี่ยค่ะทั้งหมด100โหล
พี่ภัยอ่ะ เสร็จเขาแน่
แป้งหอมมิสทีนท็อปคันทรี หอม อานุภาพความหอมรันจวนใจ แป้งหอมมิสทีนท็อปคันทรี
มิสทินมาแล้วค่ะ